สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ คลิปนี้ก็มีพี่ FC นะครับ ถามมันเข้ามานะ ส่วนใหญ่แล้วจากที่ผมเห็นนะครับก็ถามกันเข้ามาว่า นะครับ นกดอกแตงเนี่ยนะครับก็ประมาณว่าเลี้ยงยังไงให้เปิดดอกนะครับนกใหม่นะครับเลี้ยงยังไงให้ดุ นะครับไอ้นกมันคึก นะครับ ก็ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงนกดอกแตง นะครับ ก็พอดีว่ามีเวลานะครับในการอัปเดตทำคลิปให้แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะเนื่องจากแถวบ้านผมเนี่ยนะครับเกิด เขาเรียกว่าอุทกภัยนะครับภัยธรรมชาตินะครับก็คือ อยู่ในช่วงที่ หน้าฝนนะครับน้ำท่วมนะครับแถวบ้านผมเนี่ยก็ เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับพื้นที่สีแดงเขาแจ้งเตือนมาตลอดนะครับทางโทรศัพท์ นะครับก็ ช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยนะครับแล้วก็น้ำก็ขึ้นนะครับนี่ วันนี้เนี่ยก็ ยังไม่ตกนะครับ ก็สำหรับบ้านใครนะครับที่อยู่ทางโซนภาคใต้ นะครับเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงก็เฝ้าระวังน้ำป่ากันด้วยนะครับบางทีก็ เห็นนะครับหลายๆบ้านก็บ้านทีมงานบ้านอะไรแบบนี้ก็โดนน้ำนะครับ จาก ช่วงนี้นะครับช่วง หน้าฝนช่วงนี้นะครับก็มีหลายหลังอยู่เหมือนกันนะครับที่เดือดร้อนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะส่วนใครที่อยู่นะครับทางโซนภาคเหนืออะไรก็มันก็มีนะครับแต่ว่าเป็นบางจังหวัดแต่ส่วนใหญ่ที่ตอนนี้ที่ออกข่าวอยู่ก็แถวบ้านผมนี่แหละนะครับพื้นที่ภาคใต้ นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะบอกนะว่าการเลี้ยงนะครับ นกเนี่ยนะครับทำยังไงนะครับให้นกมันเปิดดอกนะครับแล้วก็ให้มันดุ นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับก็เลี้ยงนกดอกแตงเนี่ยของผมเนี่ยนะครับ มันไม่มีลูกป้อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเลี้ยงป้อนนะถ้าเป็นลูกนกเนี่ยก็คือมันใช้เวลาไม่นานนะครับในการเลี้ยงในการที่ ทำให้นกร้องให้นกคึกนะครับให้นกดุนะครับลูกนกเนี่ยมันจะ เลี้ยงง่าย นะครับในการทำให้นกดุ นะครับเพราะว่ามันคือใครเลี้ยงก็ได้นะครับดุทุกตัว นะ และนกชนิดนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะเลี้ยงให้มัน ร้องนะครับให้มันดุเนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วนะครับการเลี้ยงนกใหม่นะครับไม่ว่าคุณจะต่อมาได้นะครับหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยของผมจะเป็นนกป่าที่ต่อมาได้ นะครับไม่ค่อยได้เลี้ยงลูกนก นะครับ เลี้ยงนกเนี่ยผมบอกแล้วว่านกชนิดนี้นะครับมันเป็นนกที่ อยู่ประจำที่นะครับประจำถิ่นประจำ ก็คือมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับ ต่อให้คุณเนี่ย ไปต่อนกมานะครับ แล้วก็ทิ้งตัวเมียไว้นะครับตัวเมียตัวนั้นเนี่ย นะครับ ก็จะหาตัวผู้ตัวใหม่มาครับประจับคู่ก็คือมีตัวผู้ตัวใหม่มันบินมาเรื่อย นะครับผมเคยต่อนกนะครับ ที่ใช้ตัวเมียแค่ตัวเดียว นะครับ ไปต่อตรงที่เดิมอ่ะประจำประจำเพราะว่าตัวเมียตรงนั้นมันอยู่ที่เดิม นะครับ เชื่อไหมผมต่อได้ประมาณ ก็ประมาณเกือบจะ10ตัวนะครับ5ตัวนี่ติดแน่นอนนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้เพราะว่าผมก็มีต่อปล่อยบ้าง แล้วก็ต่อมาเลี้ยงบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่จำ ไม่ผิดนะครับก็คือประมาณ5ตัวขึ้นไปครับ จากตัวเมียตัวเดียวนะครับก็คือเราทิ้งตัวเมียไว้นะครับเอาตัวผู้มานะครับ พอปีถัดไปเนี่ยนะครับมันก็จะมี ลูกนกนะครับลูกเสือ นะครับที่เราไม่ได้ไป เจอนะครับ ไม่ได้ไปเอามันเนี่ยนะครับมันก็จะบินมาจับคู่กับตัวเมียตัวนั้น นะมาอยู่ในบริเวณนั้น นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับยกเว้นแต่ว่าแถวนั้นเนี่ยนะครับไม่มีนก เยอะ นะแต่ถ้ามีนกเยอะเนี่ย ตัวเมียแค่ตัวเดียวอะนะครับคุณสามารถต่อตัวผู้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแถวนั้นเนี่ยบริเวณแถวนั้นเนี่ยมีนกน้อยนะครับมีแค่ไม่กี่คู่ นะครับแล้วก็ มีคนเนี่ยนะครับแต่ละปีก็ไปหาลูกนกเนี่ย แป๊บเดียวนกก็จะหมดนะครับคือมันไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับ แต่ถ้าเราต่อตัวผู้มานะครับแล้วเราเว้นลูกนกไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวปีถัดไปคุณก็จะต่อได้เรื่อยๆ นะครับผมก็ทำแบบนี้แหละนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ไม่ค่อยจะเอาลูกนกอย่างที่ผมบอก นะครับ ก็ผมต่อมา มันก็หลายปีเลยนะ แต่ผมไม่เคยไปที่อื่นเลยนะครับยกเว้นแต่ตอนที่เคยไปทำคลิปบนบ้านเหนือ อันนั้นมันเยอะจริงไม่มีใครเลี้ยงนะครับ แต่แถวบ้านผมเนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนเลยนะครับอยู่แถวบ้านนี่แหละ นะครับก็ต่อได้ทุกปีอะนะครับเพราะว่าเราปล่อยให้มันขยายพันธุ์ผมเอามาเลี้ยงก็จริง นะครับแต่ผมเอามาเลี้ยงเฉพาะตัวที่มันร้องในกรงนะครับไม่เกิน7วัน นะครับส่วนการเลี้ยงนกชนิดนี้นะ ผมเคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ นกใหม่เนี่ยนะครับ เวลาคุณต่อมาได้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่ตัวก็แล้วแต่ นะครับ ก็คือ จาก1ตัวขึ้นไปอ่ะนะครับประมาณ2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับจะเลี้ยงกี่ตัวก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ใช่ตัวเดียวนะ อย่าเลี้ยงแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยอย่าเลี้ยงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นนกใหม่ นะ แต่มันก็จะมีนะครับมันจะมีตัวที่กล้านะครับที่กล้าร้องออกมาเวลาเราแขวนรวมๆกันแบบนี้นะครับใครที่ไม่มีพื้นที่นะครับผมเคยแนะนำไปคลิปเก่าๆก็คือ ถ้าสมมุติมีราวแขวนแบบนี้นะครับคุณก็หาฟิเจอร์บอร์ด นะครับเอามาทำเหมือนนกกรงหัวจุกอะนะครับที่เขากั้นเป็นล็อกเป็นล็อก แม้มันเห็นกันนะครับแต่ถ้าใครมีพื้นที่ในการแขวนเนี่ยคือคุณก็ต้องแขวนแยกเอาไว้นะครับ แขวนแยกเอาไว้เนี่ยนกมันจะร้องเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ <coughs> เลี้ยงไว้ที่เดิมนะครับ คือควรที่จะเลี้ยงไว้ที่เดิมแขวนไว้ที่เดิมเป็นประจำนะครับแขวนไว้เลยตรงไหนตรงนั้นนะครับสมมุติว่า ตื่นเช้ามานะครับ สมมุติว่าเนี่ยคุณแขวนไว้ตรงนี้นะครับตอนกลางคืนคุณนอนไว้ตรงนี้นะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยคุณเอามาแขวนข้างนอกนะครับตรงไหนก็ได้เนี่ย ตรงไหนก็ได้สมมุติว่าแขวนไว้ตรงนี้นะครับ ไอตัวที่นอนไว้ตรงนั้นเนี่ยก็แขวนไว้ตรงนี้ตื่นเช้ามาก็แขวนไว้ที่เดิมนะครับถ้าคุณไม่เอาไป ปั้นเป็นนกต่อ นะครับแค่เลี้ยงไว้ฟังเสียงที่บ้านเนี่ยนะครับ ตัวเดียวเนี่ย คุณก็เปลี่ยนหลักไปเรื่อยนะครับสมมุติว่าคุณร้องนกเอามาแขวนตรงนี้นะครับเลี้ยงไว้ที่เดิมประจำประจำจนมันร้องแล้วนะครับคุณก็เปลี่ยนไปเรื่อย นะครับ เปลี่ยนไปตามบริเวณแถวบ้านแต่ถ้าอยากให้มันขึ้นเร็ว นะอยากให้มันนกมันขึ้นเร็วดุ นะครับ ควรที่จะเลี้ยงไว้ที่เดิมนะครับ เลี้ยงไว้ตรงไหนตรงนั้นเลยนะที่ของมันที่ประจำของมันเลยนะครับเลี้ยงจนกว่ามันจะชินจนกว่ามันจะขึ้น นะครับและนกชนิดนี้เนี่ยนะครับ ยิ่งอายุกรงเยอะนะครับมันก็ยิ่งคึกเร็ว นะ คือ อย่างน้อยเนี่ยจากที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับก็ประมาณ4 เดือน 5 เดือนถ้าผมจำไม่ผิด นะที่จำไม่ผิดก็จะมีเจ้าตัวเล็ก นะครับแล้วก็ ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ที่แน่ๆเนี่ยเจ้าตัวเล็กแน่นอนนะครับ ที่ผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นนกป่าที่ต่อมาได้แล้วเลี้ยงแล้วก็ คึกเร็ว นะครับประมาณ4 เดือน 5 เดือนในการเลี้ยงเขาเนี่ย นะครับนกมันก็จะขึ้นเร็วนะครับแล้วมันก็มีบางตัวเหมือนกันที่ เลี้ยงไม่ถึงเดือนมันก็คึกแล้ว อันนั้นมันอยู่ แต่ละที่นะครับแต่ละถิ่น นะครับบางถิ่นบางที่เนี่ยคุณไปต่อมา10 ตัวมันเอามาเลี้ยงในกรงเนี่ยมันก็ไม่ร้องทั้ง10นะครับแต่บางที่เนี่ยคุณนไปต่อมาแค่ตัวเดียวนะครับ สมมุติเอามาตัวเดียว7 วันร้อง คุณไปต่อตัวใหม่ในที่เดิมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะร้องในกรง นะมันเป็นบางถิ่นบางที่เหมือนกันแถวบ้านผมก็มีนะครับเหมือนที่ผมบอกเนี่ยของผมมี 3-4 ถิ่นอะ ตามที่ผมเคยบอกนะครับนั่นเนี่ยมีถิ่นหลังบ้านถิ่นปราบเซียนถิ่นอะไรเนี่ยนะครับถิ่นเขาเข้มที่ผมบอกเนี่ย นะครับ มันก็แล้วแต่บางพื้นที่นะครับส่วนที่เหลือที่ผมไม่เอ่ยเนี่ยที่มันอยู่ ในบริเวณแถวๆบ้านผมเนี่ยนะครับ อันนั้นเนี่ยนกเขาเรียกว่านกโนเนม ผมเรียกว่านกโนเนมนกริมทางนกที่มันไม่ค่อยจะร้องนะครับในป่ามันร้องจริงนะครับแต่มาชำในกรงมันไม่ได้เรื่อง นะมันก็เป็นบางที่บางถิ่นเหมือนกันนะครับก็ ไป สังเกตดูเอาเองนะอันนี้บางที่เนี่ยเอามาปุ๊บเนี่ยนะครับคุณเลี้ยงไม่ถึงเดือนคึก นะครับเลี้ยงมันไว้ที่เดิมเลี้ยงประจำเลี้ยงไม่ถึงเดือนเดี๋ยวก็คึก นะครับยิ่งคุณเลี้ยงไว้ตัวเดียวนะ ไม่เจอนกเลยนะครับ นานๆอาจจะพามาเจอกันสักครั้งเนี่ย แป๊บเดียว นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนกที่ผม เคยเห็นนะครับเคยเลี้ยงเคยสัมผัสเนี่ย5 เดือนขึ้นไป นะครับ5 เดือนขึ้นไปอายุกรง1 ปี2 ปี3 ปีแล้วแต่อายุกรงสีขนเนี่ยมันก็จะ จางลง นะครับมันก็แล้วแต่บางตัวนะครับ คือมันแล้วแต่เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรอะ พันธุ์มันอะนะครับพันธุกรรมมันอะนะครับบางตัวสีมันก็ไม่จางนะครับบางตัวเราให้กินดีเนี่ยกินดี ให้อาหารดีสมบูรณ์นะครับ ยิ่งกว่าอาจจะยิ่งกว่าในธรรมชาติ นะครับบางตัวมันก็สีจืดสีจางนะครับสีมันจะถอดเนี่ยจืดๆแบบเนี้ยออกเป็นสีเหลืองๆนะครับสีเหลืองๆสีจางไปเลย นะครับ แต่บางตัวยิ่งเลี้ยงนานก็สีก็อยู่แบบนั้นแหละนะครับสีแบบไหนสีแบบนั้นเนี่ยเหมือนเนี่ยดูตัวเนี้ย ให้กินเหมือนกัน นะครับพวกนี้ให้กินเหมือนกันแต่บางตัวสีมันจะจืด นะครับ พวกนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับถือว่าเลี้ยงนานแล้วคุณดู ขึ้นเกล็ดแล้ว และนกแต่ละทรงที่ผมเลือกมานะ ก็จะหัวแบบนี้เลยเห็นไหมหัวกลม หัวกลมหมดนะครับหัวกลมหางสั้นเหมือนที่ผมบอกนะปากใหญ่คือดูทรงเนี่ยผมจะ ทำคลิปบอกลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับทรงของนกเนี่ยแต่อันนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปใส่ใจนะครับเราที่เราชอบ นะครับเอาที่มันร้องในกรงอะนะครับแล้ววิธีการเลี้ยงนกใหม่นะครับผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วก็คือ เลี้ยงไว้ตัวเดียวเลยนะครับตรงไหนตรงนั้น นะครับ เลี้ยงไว้ที่เดิมนะยกเว้นซะแต่ว่าคุณ จะทำเป็นนกต่อ นะครับถ้าเป็นนกต่อเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือวิธีปั้นนกต่อผมก็ทำลงไปหลายคลิปแหละ นะครับก็ไปย้อนดูเองก็คือพิมพ์ไปเลยนะครับพิมพ์ไปเลยว่าวิธีปั้นนกดอกแตงให้เป็นนกต่อเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับคลิปเนี่ยผมทำลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับ ส่วนการเลี้ยงผมก็ทำแล้วนะครับการอะไรเขาเรียกว่า ผมเขียนหัวเรื่องว่าการเลี้ยงนกดอกแตง ให้เปิดดอก การเลี้ยงนกดอกแตงให้ร้องภายใน7 วันอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วหัวข้อมันก็จะประมาณนั้น นะครับเลี้ยงนกใหม่เนี่ย นะครับผมบอกแล้วนะว่าถ้า ในบริเวณพื้นที่ที่คุณมีนกให้เลือกเยอะนะครับ นกเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องชำให้นานนะครับ7 วัน 7 วันเนี่ยนกเนี่ย ถ้ามันจะร้องมันร้องแล้วนะครับมันร้องตั้งแต่3 วันนะครับบางตัวก็ร้องตั้งแต่วันแรกเลย นะครับอย่างน้อยเนี่ย3 วันแน่นอนมันก็ร้องมันจะมีเสียงแล้วแหละ นะครับ แต่ไม่ใช่เสียงแบบนี้นะ เนี่ยไม่ใช่เสียงแตกๆนะก็คือเสียงเพลงเลยนะครับมันอาจจะสำนวน นะครับหรืออาจจะร้องแค่เบาๆนะครับก็ถือว่ามันร้องแล้ว นะครับแต่ถ้าเสียงแบบนี้ไม่ใช่นะ เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันร้องนั่นแหละแต่ไม่ใช่เสียงเพลงนะครับ ที่ผมหมายถึงว่า7 วันก็คือเสียงเพลงของมันเลย นะครับถ้านกตัวไหนเนี่ยร้อง ภายใน1 อาทิตย์เนี่ยถ้ามันเปิดดอกแล้วก็คือโอเคแล้ว นะครับแต่การเลี้ยงเนี่ยก็คือเราควรที่จะเลี้ยงไว้ตัวเดียวไม่ควรจะเลี้ยงไว้แบบนี้นะครับ ยิ่งคุณเลี้ยงไว้แบบนี้นกใหม่นะ ถ้าไม่ใช่ตัวที่กล้าจริงๆนะครับมันจะใช้เวลาในการชำนานมากนะครับ อย่างน้อยๆอาจจะเดือนหนึ่ง นะครับ หรืออาจจะครึ่งเดือนมันแล้วแต่บางตัว แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ใช้เวลานาน นะครับ7 วันเนี่ยไม่พอ นะ แต่ถ้าคุณเลี้ยงไว้ตัวเดียวเนี่ย บางตัวเนี่ยร้องแล้วนะครับวันเดียวก็อาจจะร้องนะ หรือ7 วันก็อาจจะร้องแล้วนะครับประมาณนั้นเลย แล้วถ้าเกิดว่าเกิน7 วันไปแล้วเนี่ยผมเคยแนะนำไปแล้วนะก็คือเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงแล้วยกเว้นถ้าแต่ว่าคุณเนี่ย ไปแบ่งของเขามา ไปแบ่งนกใหม่มา หรือ แถวบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีนกเขาเรียกว่านกน้อยนะครับให้เลือกมีไอ้ให้มันเลือกน้อย นะครับเราก็สามารถชำไว้ได้ชำทิ้งไว้เล่นๆก็ได้นะครับเผื่อว่าวันหนึ่งมันร้องถ้าเกิดว่าเราไปได้ยินเสียงในป่าแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราชอบแล้วเนี่ยบางตัวเนี่ย มันอาจ7 วันมันอาจจะไม่ร้องนะครับเดือนหนึ่งมันอาจจะร้องก็ได้นะครับก็ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ถิ่น นะครับถิ่นไหนยิ่งดุยิ่งร้องเร็ว นะบอกเลย ไม่เกิน7 วัน นะครับเดี๋ยวก็เปิดดอกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกดอกแตงนะครับเลี้ยงไม่ยากนะ ก็คือถ้าเรารู้เทคนิคเนี่ยเลี้ยงไม่ยากนะครับแป๊บเดียวนกเดี๋ยวมันก็ร้องนะครับ แต่บางตัวเนี่ยมันร้องยากจริง หรืออาจจะไม่ร้องเลยนะครับอันนั้นเนี่ย แล้วแต่บางถิ่นนะครับ แล้วแต่บางถิ่นนะ ผมเคยไปต่อนกริมทางอ่ะที่ผมเคยทำคลิปว่าต่อนกข้างถนนริมทางแบบเนี้ย พวกนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะไม่ร้องนะครับ เอามาชำ7 วันมีเพลงก็จริงแต่บางทีเนี่ยมันร้องไม่เยอะ พอร้องไม่เยอะพอผมไปได้นกตัวใหม่มาเนี่ยผมก็ปล่อย นะครับมันร้องแล้วก็จริงนะครับบางตัวเนี่ยแต่มันร้องน้อยนะครับผมก็เลยปล่อย นะก็เลือกไอ้ที่แบบทรงที่เราชอบไปก่อน นะครับประมาณนั้นเนี่ยมันจะเต้นเจ้าตัวเนี้ยดู อันนี้จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่นกต่อนะครับ อ๋อตัวนี้นกต่อสินี่เนี่ยตัวนี้ไม่ใช่นกต่อ ตัวนี้เป็นตัวที่เบิ้ลที่ผมต่อริมทางอะนะครับที่ถิ่นใหม่ช่วงนั้นผมทำคลิปตอนนั้นผมไปติดฝนนะ ที่แทงน้ำเขานะครับตัวเนี้ย ไม่เคยปั้นเป็นนกต่อไม่เคยพาไปไหนเลยเนี่ยพาออกมานอกนี้ยังไม่ค่อยจะร้องอ่ะคิดดู ขนาดเนี่ยผมเลี้ยงมันไว้แต่เนี่ย ชายคานะครับใต้หลังคาอย่างเดียวเลย นะครับ เนี่ยพาเลื่อนมาตรงเนี้ยยกเว้นแต่ว่ามีนกมาถ้ามีนกมาหรือนกใหม่มาเนี่ยมันจะร้อง นะแต่ถ้าพาเข้าป่าเนี่ยเงียบกริบนะอันนี้คือนกที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านไม่ได้ปั้น นะครับส่วนใครที่จะปั้นนก วิธีผมก็บอกไว้แล้วผมจะบอกคร่าวๆแล้วนะครับว่า ภายใน7วันเนี่ยนะครับถ้าคุณปั้นนกไหนให้เป็นนกต่อเนี่ยนะครับ7วันเนี่ยต้องร้องก่อนนะครับพอร้องแล้วเนี่ย สมมุติว่าคุณเลี้ยงไว้ตรงนี้นะ เลี้ยงไว้ตรงนี้แล้วนกมันร้องแล้วเนี่ย เลี้ยงจนให้มันร้องแบบเต็มเสียงอ่ะคุณคิดว่ามันร้องเสียงดังขนาดไหน เหมือนในป่าแล้วเนี่ย คุณถึงจะเปลี่ยนที่นะครับ หรือไม่ต้องดังก็ได้ถ้ารีบก็ไม่ต้องดังนะเปลี่ยนที่ในที่นี้ก็คือ เหมือนวันนี้คุณเลื่อนมาตรงนี้เลี้ยงไว้ประมาณ7วันตรงนี้ร้องเต็มที่แล้วนะครับ วันถัดไปวันที่8ก็เปลี่ยนไปตรงนู้นเลย คือถัดไปเรื่อยๆห่างจากบ้านเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหรือถ้าใครไม่รีบก็แขวนบริเวณรอบๆบ้านก็ได้นะครับ หน้าบ้าน ข้างบ้านหลังบ้านนะครับข้างซ้ายข้างขวา บริเวณรอบๆบ้านก็คือแขวนให้มันร้องให้มัน ทุกที่นะครับ พอมันเริ่มร้องทุกที่แล้วเนี่ยเราถึงจะแขวนห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยแต่ก็ให้มันอยู่ในระยะสายตาที่เรามองเห็น นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปเจองูเขียวซะก่อนนะครับไม่งูเขียวก็เหยี่ยวสองอย่างนี้แหละ นะครับแต่ถ้าใครมีพื้นที่ในการแขวนเนี่ยนะครับก็ ห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยเนี่ยเหมือนที่เราเลี้ยงเนี่ยเหมือนบ้านผมเนี่ย นะครับถ้าอยู่ติดธรรมชาติแล้วเนี่ยเห็นไหม ผมเคยทำคลิปนะถ้าอยู่ติดธรรมชาติเนี่ยแขวนถัดไปเรื่อยๆเนี่ยแขวนตรงสายไฟวันถัดไป เนี่ยพอวันถัดไปก็ไปแขวนตรงนู้นเลยหนูต้นมังคุดหนู เห็นไหมแล้วก็ป่าทุเรียนหนู ให้มันห่างไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันยังร้องอยู่ก็คือคุณพาเข้าไปในป่าเลยนะครับ ร้องแน่นอนตัวแบบนั้นนะ เพราะเราฝึกมาแล้วนะมันร้องทุกที่เขาเรียกว่ามันร้องทุกจุดแล้ว นะครับ แต่ว่าแต่ละจุดที่เราเอาไปแขวนเนี่ยต้องให้มันร้องให้มันเต็มที่ก่อนนะครับให้มันเต็มใจที่จะร้องก่อน นะไม่ใช่นานๆร้องออกมานะครับ 2-3 ชั่วโมงร้องมาแบบนี้ก็ยังไม่โอเค นะครับ เพราะว่าเวลาคุณสมมุติว่าคุณพาไปต่อแล้วเนี่ย กว่ามันจะร้องคุณก็ไปนั่งรอเป็นชั่วโมงอะนะครับพอมันจะเปิดดอก แต่มันก็จะมีเหมือนกันนะนกที่เป็นนกต่อแล้วมันขี้เกียจนะครับของผมก็มีเนี่ยบางคลิปก็ไม่ใช่ร้องนะครับบางคลิปเนี่ยแค่มันดังแบบเนี้ย นกก็มาแล้ว นะครับ เนี่ยแค่มันดังแบบเนี้ยนกก็มาแล้ว นะครับให้มันเรียกอะนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมไม่ค่อยจะลงเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงเพลง นะครับแล้วเวลา เขาเรียกว่าคนดู เวลาฟังเนี่ย มันก็ไม่เล้าใจอะนะครับถ้านกมันไม่ลบกันอะ ประมาณนั้น แต่ของผมเนี่ยมันเหมือนมันเน้นเอาแต้มอะนะครับ บางทีนกที่มันดุเกินไปนะครับนกต่อที่มันดุเกินไปมันก็ ไม่สามารถดึงนกลงมาได้นะครับยกเว้นแต่ว่าตัวที่มันดุดุเจอดุนะครับถ้าดุเจอดุเนี่ยไม่แน่ แต่ถ้าดุเจอไม่ดุเนี่ย มันก็อาจจะไม่ลงนะครับ ถ้านกต่อเราดุเกินไปแต่ถ้านกต่อเรา อ่อนเกินไปอีกนะครับ มันก็สุ่มเสี่ยงในการที่จะ drop อีก นะครับก็คือ คุณพาไปต่อได้แค่หลักเดียวนะครับ พอหลักถัดไปมันก็จะไม่ลองละ มันก็จะไปนั่งเงียบ นะครับ ของผมเคยเจอมา ทุกสถานการณ์แล้ว ที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงมีนกต่อปั้นนกต่อไปเรื่อยๆทำไมชอบเอานกใหม่ไปต่อ เพราะแบบนี้แหละนะครับบางตัวมันก็ไม่ยอมลงนะครับถ้าเรานกดุไป นะครับเราต้องเอานกที่มันแบบ ทำนองว่าไม่สู้นะครับ พอร้องปุ๊บเนี่ยพอนกบินมาหาเนี่ยมันก็เหมือนเสียงอ้อนที่ผมบอกว่าเสียงอ้อนนะ ทรงแบบไม่สู้ นะครับพอนกบินโฉบไปโฉบมาแล้วมันก็ตกใจทีนี้นั่นแหละมันจะทำให้นกป่าเนี่ยได้ใจแล้วก็ลง นะครับลงง่าย คุณก็อาจจะเห็นหลายคลิปแล้วไอ้คลิปดราม่าของผมอะนะครับก็จะประมาณนั้นแหละ นะบางคนเขาก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ <coughs> ถ้านกตัวไหนที่ ใครว่าต่อไม่ลงไม่ลงนะ ผมก็ไปหวดมาแล้วนะครับแต่เป็นบางตัวจริง บางตัวก็ไม่ยอมลงนะครับบางตัวทำยังไงก็ไม่ลงนะครับยกเว้นแต่ว่า ใช้ระยะเวลานะเหมือนตัวที่ผม เคยบอกว่า3 ปีนะครับตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่แค่ผมต่อนะครับคนอื่นก็มาต่อเหมือนกัน แต่มันไม่ยอมลงนะครับสรุปมาได้ผม นะชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้แล้ว นะ ต้องถาม FC ต้องถาม FC คนหนึ่งเจ้าของใหม่ ประมาณนั้นนะ3 ปีจริงๆอันนี้ผมไปเวียนมันนะครับไปต่อมันอะกว่าจะลงนะครับสรุปไปตายเอานกที่ ไปตายนกใหม่ นะครับที่ไม่สู้ที่ไปต่อแล้วคิดว่าหลักไม่สวยอะแต่ดันลงอะนะครับคลิปนั้นก็จะมีเหมือนกันแต่จำไม่ได้แล้ว นะครับก็จะประมาณนี้ นะ ก็ ถ้าใครนะครับ สงสัยอะไรอีกนะครับก็เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะตอบหรืออาจจะทำคลิป นะครับแต่ถ้าเกิดว่าการเลี้ยงนกใหม่ให้เปิดดอก เลี้ยงให้ดุเลี้ยงให้อะไรเนี่ยผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับ อยากให้ดุเร็วเนี่ยเลี้ยงไว้ที่เดิม นะครับเลี้ยงไว้ตรงนั้นแหละอยู่แขวนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละเลี้ยงมันตรงนั้นแหละ ยกเว้นว่าตอนอาบน้ำกับตอนนอนนะครับ และถ้าทางให้ดีเนี่ย ถ้ามีนกตัวเมียเนี่ยนะครับนานๆเรานกตัวเมียมาล่อเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็ดุ นะ ก็จะประมาณนี้แล้วช่วงนี้เนี่ยก็เนี่ยนั่งซึมกันอยู่ <laughs> ก็ไม่ได้เข้าป่านานแล้วนะครับ นานมากแหละ แล้วนี่ก็ผัดขนเนี่ยนกต่อผมก็ผัดขนดูดิ บางทีผมไปเนี่ยนะครับบางทีผมไปมันก็ บางวันผมอาจจะไปแล้วก็ได้นะไปต่อแล้วก็ได้แต่มันนกมันไม่ร้องนะครับเพราะว่านานๆมันเข้าป่า มันไม่ร้องแล้วพอไม่ร้องแล้วเนี่ยบางทีไปปุ๊บต่อให้มันร้องนกป่าก็ไม่ลงผมก็ไม่ได้คลิปอยู่ดี นะครับก็จะประมาณนี้ นะไม่ใช่ว่าไม่ไปต่อนะบางทีไปต่อก็ไม่ได้นะครับ อะไรทำนองนั้นนะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะ นะได้ความรู้บ้างนะสำหรับมือใหม่คือคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ คือคุณลองไปทำไปทดสอบเอาเองก่อน นะครับไปทดลองเองก่อนนะไม่จำเป็นต้องเชื่อผมเต็มร้อย นะครับแต่ที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยคือประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาทั้งหมดแล้ว นะครับไม่ใช่แค่เจอแค่ตัวเดียวนะ ผมเจอมาหลายๆตัวมากนะครับถึงจะบอกได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู แล้วคุณก็จะรู้เองนะครับว่ามันจริงหรือไม่จริง นะตามที่ผมบอกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อน นะครับสวัสดีครับฝนมาแล้วผมเก็บนกก่อนดีกว่า